ในช่วงที่บรรยากาศขนาดนี้เราต้องทำตัว อยู่เหนือวิกฤต ภาษาอังกฤษเรียกว่า super critical อืมคือมีสภาพกึ่งเป็น ของเป็นแก๊สกึ่งเป็นของเหลว อืมคือสามารถผ่านสถานการณ์ได้ เหมือนมีมีวิชาหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ว่า เดินผ่านกำแพง ได้เหมือนเดินผ่านอากาศ เออคือมีสภาวะที่ เหนือวิกฤตคือกำแพงมันจะขวางอยู่ แต่ช่วงนั้นจะต้องเป็นกึ่งมนุษย์กับกึ่งอมนุษย์เออ คือรักษาสภาพความเป็นมนุษย์ไว้แต่เดินผ่านทะลุกำแพงได้ เออซึ่งกำแพงเป็นวิกฤตชีวิตของมนุษย์ที่ไม่อาจจะผ่าไปได้ เออแต่ว่าเมื่อถึงระดับหนึ่งที่ใจใสสะอาดบริสุทธิ์ อภิญญาเกิดคือความรู้ความสามารถอย่างยิ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วนี่ สามารถเดินผ่านไปได้เหมือนผ่านอากาศใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมเออ เขาเรียก super critical อืม อย่างนี้ไงเราเดินผ่านได้โอ้